กราบสวัสดีครับพี่น้อง ประชาชนคนไทย ทั้งหลายนะครับ พอดีเมื่อสักครู่นี้นะครับ น้าหมูพรรคใหม่นะครับน้าป๊อกหัวหน้าชัยวุฒินะครับ เอ่อโทรมาหาผมเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหลายที่ใช้อำนาจรัฐอยู่นะครับ เอ่อจะใช้อำนาจกับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ใช้ ให้มันถูกต้อง เกรงใจสัญลักษณ์กำปั้นมั่งเนี่ยเนี่ยสัญลักษณ์กำปั้นของพรรคใหม่ก้าวไปด้วยกัน <laughs> เกรงใจโลโก้นักรบด่านเถื่อนมั่ง โอเคนะ เรามาเข้าเรื่องกัน ก็อย่างนี้แล้วกันนะครับวันนี้ ผมมีแผนว่าจะต้องแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจจราจรหรือสารวัตรจราจรที่พาผู้ใต้บังคับบัญชาออกไปปฏิบัติหน้าที่ นะครับก็เหมือนกับว่าทำตามหน้าที่ที่ตำรวจชอบอ้างอยู่ประจำว่าทำตามหน้าที่ก็มาทำตามหน้าที่นายสั่งนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป แต่เท่าที่เมื่อวานนี้นะครับผมได้ประสานงานไปยังผู้กำกับต้องขอขอบคุณผู้กำกับนะฮะที่ให้ข้อมูล ที่เราได้พูดคุยแล้วครับผู้กำกับท่านก็บอกว่ามันมีสสนะครับที่ ที่ ไปหาผู้การแล้วก็ให้มากวดขันเรื่องการ ใช้ทางนะก็ถนน สายวัดศรีวลีน้อยนะครับมันก็จะแยกออกไปจาก จากถนนบางนาตราดนะครับเข้าตรงข้างมอหัวเฉียว นะครับ แล้วก็ทางถนนลาดกระบังนะครับอ่อนนุชลาดกระบังก็จะเข้าตรง ซอยห้าสิบสี่หรือไงนี่แหละฮะ เนาะ ก็มันเป็นซอยระหว่างถนนอ่อนนุชลาดกระบังและก็ถนนบางนาตราดนะครับ เออ จำเป็นจำเป็นเพราะว่าผมได้บอกกับทางผู้กำกับไปแล้วนะครับว่าตำรวจ จราจรชุดดังกล่าวนี้นะครับมันมีปัญหามานานแล้วล่ะครับกรณีที่ ไปถามดูได้ครับซอยซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับแม่ค้าพ่อขายเนี่ยเขาโวยวายกันคือโวยกันมานานแล้วล่ะครับ นะผมเองก็อย่างว่าเนี่ยมันเดินทางทั่วประเทศอ่ะเราไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาจริงๆนะแจ้งความนะแจ้งที่ไหนก็ได้กล่าวโทษที่ไหนก็ได้ อ่ะทีแรกเราก็ว่าอ่าใจเย็นพอนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าคนขับรถบรรทุกเขาก็ไม่ไหวเขาก็เลยไลฟ์สดแล้วก็ นะครับเพจนักรบด่านเถื่อน ก็ว่ากันไปนะถ้าทำถูกเราไม่ว่าแต่ ถ้าสารวัตรทั้งร้อยตำรวจเอกนะก็ไป คือไปกล่าวคำหนึ่งที่มันฟังแล้วผมก็แสลงหูน่ะนะครับที่บอกว่า เดี๋ยวนี้เขาไม่เขียนกันแล้วใบสั่งเขียนไปมันก็ไม่มาจ่ายค่าปรับ แล้วกฎหมายมาตราไหนล่ะที่จะที่ให้ท่านไปบอกว่าเฮ้ยมันถ้ากระทำความผิดนี่มันต้องจ่ายทันทีมันมีบทบัญญัติอยู่ที่มาตราที่เท่าไหร่ เออ ซึ่งดูตาม กฎหมายจราจรพรบจราจรทางบกเนี่ยเห็นเขาแก้ไขกันมาฉบับที่สิบสองหรือไงเนี่ยนะฮะมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เขาก็บอกเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าห้ามเรียก เก็บใบอนุญาตขับขี่เป็นการชั่วคราวหรือจ่ายค่าปรับนี้ไปจ่ายตรงไหนก็ได้นะครับต้องอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนแต่นี่ไม่เอาครับบางพีนี่จะ จราจรบางพีเขาจะต้องให้จับเออคือต้องต้องให้จ่ายทันทีอ่ะมัน แล้วไม่บอกว่า คือบัญญัติกฎหมายขึ้นมาเองอ่ะนะครับ จะเอาใจใครไม่ว่าครับจะเอาใจสสเราก็เออเอาถ้าเอาใจแล้วมันไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายเราไม่ว่า สำหรับเพจนักรบด่านเถื่อนเราสำหรับทีมทนายกลุ่มพรรคใหม่เขาก็ค่อนข้างไม่พอใจว่าเออทำไม นะครับทำไมมันถึง มีเจ้าหน้าที่รัฐอ่ะนะฮะ ก้าวร้าวกับประชาชนได้ได้ถึงขนาดนี้ปัญหามันอยู่แค่ว่า พูดจาเพราะเพราะพูดจาให้เกียรติประชาชนเนี่ยมัน ดอกพิกุลจะร่วงหรือว่ายังไงอ่ะนะครับ โดยวินัยตลอเองอ่ะมาตราเจ็ดสิบแปดหรือเจ็ดสิบเก้าเนี่ยเขาก็บัญญัติเอาไว้ชัดเจนว่าห้ามดูหมิ่นเหยียดหยามประชาชน กดขี่ข่มเหงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ได้แต่ทำไม ถึงจะลากประชาชนมาแต่โรงพักให้มันจ่ายค่าปรับก่อนมึงค่อยไปทำงานต่อ เออคือถ้ามึงไม่จ่ายค่าปรับมึงก็ไม่ต้องเคลื่อนรถอย่างเงี้ยมันมันกลายเป็นว่าบังคับข่มขู่ ทั้งจะใส่กุญแจมือเขา นะครับจะใส่เครื่องพันธนาการว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน อ่าคำสั่งนี้ผมถึงบอกไงว่าคำสั่งนะคุณสั่งได้แต่คำสั่งของคุณต้องไม่ขัดหรือ ถือแย้งกับกฎหมายถ้าคุณสั่งชอบด้วยกฎหมายประชาชนก็ชอบที่จะปฏิบัติตาม ปัญหามันไม่ใช่ว่า แค่คุณใส่ชุดข้าราชการแล้วก็เที่ยวสั่งคนนู้นสั่งคนนี้ถ้าไม่ฟังคำสั่งคุณก็ไปใส่ข้อหาเขาว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน ก็เจ้าพนักงานคุณภาพต่ำอ่ะมันก็ไม่ควรจะฟังคำสั่งพวกนี้ มึงบ้าบอคอแตกเหรอพกอาวุธเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวขู่ชาวบ้งชาวบ้านเขาอ่ะนะ พวกผมไม่ได้มีอะไรไม่มีเหตุโกรธเคืองกับพวกท่านมาก่อน แต่ตำรวจเนี่ยเราพูดง่ายๆนะคือถ้ามันได้รับการพัฒนาบ้าง นะครับรู้จักบ้างว่าประชาชนคือคนที่จ่ายเงินเดือนให้พวกคุณ นะครับสวัสดิการต่างๆทั้งพ่อแม่ทั้งลูกเมียทั้งครอบครัวคุณได้สวัสดิการจากเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชน แต่ไม่ได้สำนึกสำเนียกนะครับนึกอยากจะทำอะไรก็ทำ ทั้งทั้งที่ไม่มีกฎหมายอะไรให้อำนาจที่จะไปรองรับคำพูดของตำรวจชุดนี้ จำเป็นครับ คือมันจำเป็นว่าต้องดำเนินคดีให้มันเป็นคดีอาญานะ เพราะนั้น ทั้งตำรวจทั้งผู้สื่อมวลชนนะครับ ที่ไปลบเล้าน้องเขาคนที่ถ่ายคลิป ตำรวจก็โทรไปจะอย่างนั้นจะอย่างนี้เหมือนกับว่าจะให้น้องเขาไปให้การเพิ่มเติมกรณีที่ เอ่อจะไปให้การเพิ่มเติมในลักษณะที่บอกว่าเออเป็นการเข้าใจผิดกันอย่าทำ นะครับ แค่คุณทำที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นที่น่ารังเกียจพอแล้ว ตำรวจทั่วประเทศไทยมันมีทั้งดีและเลว ตำรวจชั่วแค่คนเดียวเนี่ยมันกลายเป็นว่าอัตลักษณ์ของตำรวจคือตัดผมเกรียน ผมเนี่ยตัดผมเกรียนตอนนี้เริ่มไว้ยาวแล้วไม่ไหวแล้วเดินตลาดมันจะผ่านถูกตบเอามันไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเขาหาว่าผมเป็นตำรวจ นะครับที่ยิ่งใส่เสื้อขาวตำรวจด้วยแล้วก็เจ็บหายเลยนะเพราะมันมีพฤติกรรมของตำรวจพวกนี้ไงที่ไปทำกับชาวบ้านจนเขาด่ากันทั้งประเทศ เอาก็ได้รับปากกับน้องเขาคนที่ไลฟ์สดนะครับว่าโอเคนะป๋าจะเป็นคนดำเนินคดีเขาเอง น้องไม่ต้องนะครับน้องต้องทำงานน้องต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว คนขับรถบรรทุกหาวันหยุดไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรียกสอบปากคำเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นก็จะติดปัญหาว่า ต้องหยุดงานอ่าพอหยุดงานปุ๊บมันก็จะเป็นผลกระทบกับ นายจ้างนู่นนี่นั่นคือเอา เมื่อตรงนี้มันเป็นปัญหาเกิดขึ้นกับสังคม สิ่งที่พวกผมในเพจนักรบด่านเถื่อนและก็กลุ่มพรรคใหม่ร่วมไม้ร่วมมือกัน นะครับผมยอมเสียสละเวลาอดบ้างหิวบ้างช่างมันเถอะครับ เราอยากเห็นสังคมเปลี่ยนแปลงถ้าคนคนหนึ่งมันอดแล้วทำให้สังคมมันดีขึ้น ทำให้มันเกิดความการเปลี่ยนแปลงขึ้นในสังคมของตำรวจไม่ใช่ใช้อำนาจแบบอิเล็กเขขาพวกนี้ ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่มีตังค์ซื้อข้าวเดี๋ยวโทรไปหาน้าหมูพักใหม่เดี๋ยวก็ได้ตังค์อะนะวันนี้เห็นน้าหมูบอกว่าจะโอนมาสักสองแสน เดี๋ยวถ้าไม่โอนนะโดน <laughs> เออ <coughs> วันนี้กลุ่มพรรคใหม่เข้าไปนครนายกกันนะครับ เฮ้ยน้าหมูฟังบอกเกี่ยวเหี้ยอะไรกับกูวะเนี่ย เออพูดเล่นพูดเล่นแต่ถ้าโอนจริงก็โอนอยู่นะนะหมูนะ เออกระซิบนะป๊อกบ้างก็ได้นะป๊อกเขาบอกว่าเงินล้นเหลือเนี่ยนะ เออ เอาเดียว คือถ้าอยากเล่นกับพวกผมเนี่ย ผมบอกแล้วไงว่าทีมทนายพรรคใหม่เนี่ยเขาบอกแล้วว่าถ้าจะคุยมีปัญหาอะไรจะคุยเนี่ย มันไม่แค่ไม่ใช่แค่เปิดอกคุย ถอดเสื้อคุยกันเลยนะ เออถ้าจะคุยกันนะป๊อกเนี่ยบอกถอดเสื้อคุยกันเลยไม่ต้องเปิดอก เอาให้เห็นแม้กระทั่งเกลื่อนอยู่ข้างหลังอ่ะเจ้าเอาเจ้าเห็นไหม <laughs> เออพวกผมเนี่ย คือมันไม่ได้ว่ามีเวลาอะไรมากมายนะแต่ต้องทำ ทำเพื่อให้เขารู้ว่าที่บอกว่ามาทำตามหน้าที่มาทำตามหน้าที่ เช็คอำนาจก่อนไอ้ทิศ ก่อนที่จะบอกว่ามาทำตามหน้าที่น่ะอำนาจได้ทำได้ไหม หน้าที่เป็นตำรวจต้องดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วเข้าใจ นะครับแต่ต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องไม่ใช่ไปบัญญัติกฎหมายขึ้นมาใหม่ต้อง จับชาวบงชาวบ้านมาจับวันที่ยี่สิบหกนะ เขียนใบสั่งวันที่ยี่สิบหกบังคับให้เขามาจ่ายวันที่ยี่สิบหก ถ้าไม่งั้นก็ไม่คืนกุญแจให้ไม่นี่ นี่มันเกินเกินไปแล้วนะครับมันเกินไปแล้วสำหรับตำรวจจราจรบางพลีนะ ไอ้ส่วนอื่นเรายังไม่พูดถึงค่อยๆนะฮะค่อยๆเก็บไปทีละหน่อยทีละหน่อย มันสร้างความเสียหายให้กับสตชมากมาย นะครับกรณีที่น้อง สิบตำรวจไปขี่รถ ขวาสุดแล้วไปชนพยาบาลตายเนี่ยเรื่องก็ยัง คือพูดง่ายๆนะ ไฟมันยังลุกอยู่ที่ปากทางเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ ยังจะมีตำรวจบางพลีมาเอาเชื้อเพลิงสุ่มเข้าไปอีกอย่างเงี้ย กำลังใจตำรวจดีๆที่เขาตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติหน้าที่ท้อแท้เพราะมันมีตำรวจพวกนี้ไปเดินชนกล้องนักรบด่านเถื่อนเข้าให้ นะครับกลายเป็นความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยมันแพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วไลฟ์แต่ละไลฟ์ของนักรบด่านเถื่อนนี่นะครับ มันไม่มีวัน ลบนะครับมันยังจะอยู่ในสังคมไทยอีกยาวนาน หยุดได้ให้หยุดครับ พวกผมนี่ไม่อยากจะคือ เอาว่าถ้าเดินตามระเบียบตามกฎหมาย ให้ถูกต้อง ระเบียบตลอเนี่ยอยู่ในมือพวกผมทำไมมันเยอะกว่าที่อยู่ใน สมองของตำรวจที่เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ กฎหมายต่างๆที่เขาเขียนข้อบังคับต่างๆที่ออกมาบังคับใช้ให้ตำรวจปฏิบัติเนี่ยมากมาย นะครับ นะ มากมายแต่ตำรวจไม่เคยหยิบมาอ่าน นะครับ เอ้าอย่างเช่นนะฮะผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าไอ้ที่ตำรวจผมไปแจ้งความที่ไหนนู่นนี่นั่นประชาชนไปแจ้งความที่ไหนคุณไม่เคยจ่ายค่าตอบแทนจริงหรือไม่จริง นะครับเขาร้องขอตามระเบียบหรือตามกฎหมายว่ากอง หนังสือนะครับหรือคู่มือนะครับ กองทุนเพื่อการ สืบสวนสอบสวนคดีอาญา นะตำรวจเคยอ่านไหม นะครับ พอรับราชการมาคุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาอ่าน แต่ประชาชนคนจบป สี่ อย่างพวกผมมีเวลาอ่าน นะครับ <laughs> มีเวลาอ่านถึงได้รู้ ไงว่า ประชาชนมีมีคดีไปแจ้งความนะฮะ มีคดีไปแจ้งความเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเอาสินค้าไปยัดใส่มือพวกคุณ สุดท้ายพอถูกศาลสั่งปรับนะฮะปรับเป็นเงินถ้าผิดคดีอาญาเนี่ยปรับเป็นเงิน กระทรวงยุติธรรมตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อ นะครับเพื่อให้ประชาชน เป็นพลเมืองดีนะครับ ช่วยเหลืองานราชการพอเขาไปให้ข้อมูลปุ๊บกลายเป็นว่าคุณปัดความรับผิดชอบ ตามระเบียบในสมุดเล่มนี้ตามระเบียบนะครับผู้กำกับหรือหัวหน้าส่วนราชการเนี่ย คุณต้องทดลองยืมมาคราวละสองหมื่น เพื่อเอามาให้เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน นะครับผู้กำกับบางสถานีก็อย่างนั้นแหละก็คือขี้เกียจรับผิดชอบเอกสารหรือขี้เกียจรับผิดชอบ เอ่อยอดเงินน่ะเอาง่ายๆถ้าผิดพลาดมาปุ๊บตตัวเองก็ซวยบางทีวางเงินไว้ให้ลูกน้องทำงานลูกน้องเอาไม่ได้จ่ายจริงกลับกลายเป็นว่าเงินหายอย่างเงี้ยเอาใครใครซวยล่ะทีนี้ผู้กำกับหรือหัวหน้าส่วนราชการซวย คุมเงินตรงนี้ไม่ได้ กลายเป็นว่าเป็นปัญหาว่าพอ เราเอาคดีอาญาเข้าสู่กระบวนการก็คือเริ่มต้นที่ไปแจ้งพนักงานสอบสวนกลับไม่ได้รับค่าตอบแทน นะครับ <laughs> ผมก็มึนเหมือนกันนะว่าเออ สรุปแล้วเนี่ย ความรู้ความสามารถในการทำหน้าที่ของพวกท่านเนี่ย ประชาชนคนไทยทั้งประเทศไว้วางใจได้ไหมว่าพวกท่านคือคนที่จะต้องดูแลความสงบได้เรียบร้อย หลายครั้งเราเห็นความวุ่นวายมันเกิดขึ้นจากน้ำมือของเจ้าหน้าที่รัฐ และทีนี้สายงานบังคับบัญชาเนี่ย ถามง่ายๆว่าเอายังไง นะครับ ไม่ใช่เปิดอกคุยแล้วแหละถ้าคุยกับทีมพรรคไอ้ทีมทนายพรรคใหม่นะ ถอดเสื้อคุยกันเลย ใครก็ได้ ระดับกระทรวงกระทรวงอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวระดับกระทรวงเดี๋ยวให้ดรหมูเข้าไป นะครับ กระทรวงไหนข้องใจเรื่องปัญหาเรื่องกฎหมายกฎหมายกฎเรื่องกฎหมายมหาชนทักมานะ เอาระดับไอ้เจ้ากระทรวงเลยไม่ต้องปลัดกระทรวงเอาระดับ เจ้ากระทรวงเนี่ยนะ แอดเบอร์ของดรหมูไป เดี๋ยวให้ดรหมูเขาไปสอนเรื่องกฎหมายมหาชนหน่อยเดี๋ยวว่าเออมันจริงๆมันต้องยังไง ไม่ใช่ทำตะพึดตะพือกฎหมายรัฐธรรมนูญ โยงไป นะเขาคุ้มครองไว้อย่างไงไอ้พรรคนี้ก็ไม่สนนะ ความเคยชินจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง นะเคยข่มขู่ประชาชนแล้วได้เงินได้ทอง ก็ทำเป็นมรดกตกทอดมาซะงั้นนะ นะ เดี๋ยวไปลงทะเบียนเรียนกศนสักหน่อยที่เผื่อได้ได้วุฒิกับเขามั่ง เราพูดในฐานะที่จบป สี่นี่คนไม่ค่อยฟัง นะ ไปเรียนกศนให้จบด็อกเตอร์เหมือนด็อกเตอร์หมูนี่ว่ามันจะมีคนฟังผมไหม <laughs> ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ไปครับเดี๋ยว หลังจากที่ผมแจ้งความดำเนินคดีเสร็จลงประจำวันเสร็จนะครับ มานั่งพูดคุยกันอีกทีนึงนะ เดี๋ยวจะแชร์ประสบการณ์ ไอ้เรื่องพวกนี้ให้ดู มัน เก็บไว้ไม่ได้ครับผมผมดูจากประชาชน ที่มีผลกระทบกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เนี่ยอึดอัดอ่ะอึดอัดมาก นะครับคุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแต่ปฏิบัติต่อประชาชนอย่างโอ้โห อีลุยฉุยฉัก นะครับตำรวจจราจรนี่บางทีนี่บ่อยครั้งมากที่ที่ ไปกระทำการอย่างนั้นนะฮะ ถนนที่ซอยที่บางพีเนี่ยกลางค่ำคืนมาปุ๊บรถไม่ค่อยมีเขาก็เออเอา อ่าเหมือนกับว่าไป จอดไว้ข้างทาง พอตื่นเช้ามาย้ายไม่ทันตอนหกโมงตำรวจจราจรล็อกล้อล็อกล้อล้อ ถามว่าล็อกน่ะ มันมันมันแก้ไขปัญหายังไงอ่ะ เพราะมันล็อกแล้วมันคาอยู่กับที่อ่ะ นะครับถ้าคุณคิดว่ามันกีดขวางการจราจรคุณต้องเอารถยกน่ะยกไปไว้นะฮะยกไปให้มันพ้น ให้มันพ้นที่กีดขวาง นะครับแต่ยกนะคุณต้องรับผิดชอบความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นด้วย นะ ไปเสียค่าปรับนะประชาชนเขาไม่มีปัญหาหรอกถ้าเขารู้ว่าผิด เออแต่ที่ผ่านๆมาเมื่อก่อนนี้ที่เขาได้เปอร์เซ็นต์ค่าปรับนู่นนี่นั่นน่ะก็โอเคเขาเขียนใบสั่งแปะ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 ไว้ แต่ตอนนี้เขียนใบสั่งแล้วพอดีชาวบ้านน่ะนะครับเขา เขาดูนักรบด่านเถื่อนทำงานแล้วปรากฏว่าเอ้า ก็คือเขาไม่ได้หลบหนีแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่มีเงิน พอมันยังไม่มีเงินจ่ายค่าปรับเนี่ย นะครับเขาก็อาจจะเอออ่าเลยเวลาสิบเจ็ดวันสิบห้าวันตามกฎหมาย ถามว่าตรงนี้มันก็ตัดสิทธิ์เจ้าหน้าที่ตำรวจไหมมันไม่ได้ตัดสิทธิ์ถ้าตามกฎหมายสารวัตรจราจรก็มี นะครับคือคือชอบที่จะออก หนังสือไปแจ้งเตือน นะครับถ้าเขายังไม่มาอีกมันก็ชอบที่ท่านจะทำสำนวนส่งฟ้องศาลให้ศาลพิพากษา นะครับอันเนี้ยมันไม่คือคือไม่มีใครเสียสิทธิ์แต่ว่างั้นเลย แต่ตำรวจจราจรก็น่าจะเล็งเห็นว่าไอ้การทำสำนวนส่งฟ้องศาลแต่ละครั้งนี่นะครับมันก็ใช้เงินนะฮะมันไม่ใช่ว่าไม่ใช้เงิน มันก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทหรือ สามพัน เนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าฟ้องเรียกร้องค่าปรับตามกฎหมายที่เขาให้ปรับเนี่ยมันก็ปรับบาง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 ข้อหามันก็ปรับไม่เกินห้าร้อย แต่ถ้าใช้เงิน สองพัน ปรับเนี่ยท่านเห็นแล้วเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าเอ้ย มันไม่คุ้มเพราะว่าใช้เงิน สองพัน แล้วไปฟ้องศาลให้ ให้ปรับไม่เกินห้าร้อยอย่างเงี้ย <laughs> กลายเป็นปัญหาฟ้องประชาชนไม่ได้ นะครับพอฟ้องประชาชนไม่ได้ก็เอาไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงนายก็ไม่ได้แนะนำนะครับการแก้ไขปัญหามันไม่ใช่ว่าคุณไปบังคับให้เขามาจ่ายเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นอย่างเงี้ยมันมันผิด นะครับมันไม่มีกฎหมายให้อำนาจพวกคุณทำอย่างนั้น นะครับ พอมันไม่มีอำนาจให้ทำคุณก็อย่าทำนะครับอย่าทำ เพราะทำปุ๊บมันผิดกฎหมาย นะครับ เอาไม่รู้เกิดเหตุอะไรเอา รถติดติดเอาเวรแน่ มันจะไปยังไงอ่ะ เอา เวรแท้เลยแล้วมาเกิดเหตุตอนไอ้นี่ด้วยเอา เออ <laughs> เอากูเลยเลยซอยเลยทีนี้ <laughs> เอาเวียนแท้เลย นะครับ <coughs> เอาเลยซอยเลย รถฉุกเฉินมา ต้องหลบให้รถฉุกเฉินก็ก่อนนะครับ อืม เอาวานไป นี่แหละครับที่พวกเราถึงบอกว่า กฎหมายไม่ได้บัญญัติให้อำนาจทำอย่าไปทำ นะครับถ้าทำไปปุ๊บแล้วมันเกิดปัญหา เพราะมันเกิดปัญหาแล้วนายเขาดูแลท่านไม่ได้หรอกนะตำรวจจราจร ผู้กำกับเองเขาก็ค่อนข้างที่จะอ่าพูดง่ายๆนะเขาไม่ได้ happy กับที่มีลูกน้อง หรือมีเอ่อ <coughs> เจ้าหน้าที่จราจร โอ้เป็นระดับสารวัตรบัญญัติกฎหมายขึ้นมาใหม่ใช่เลย นะครับ <coughs> เรื่องพวกนี้ <coughs> มันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าผู้กำกับท่านก็เพิ่ง <coughs> ย้ายมารับตำแหน่ง <coughs> ผมบอกตรงนะเห็นใจผู้กำกับคนนี้ เพราะว่าได้พูดคุยกันท่านค่อนข้างที่จะมีนิสัยดี นะครับท่านรับ ท่านรับปัญหาของพี่น้องประชาชนมากมาย นะครับแก้ปัญหาให้ประชาชนมากมายแต่ทีนี้ว่า ถ้ามีผู้ใต้บังคับบัญชาออกแนวอย่างนี้นะครับ ก็ต้องผู้กำกับท่านก็ต้องใช้ไม้เรียวหวดบ้างนะครับ เออเดี๋ยวประชาชนอย่างพวกผม นะครับจะช่วยหวด นะคือมันคือเกินไปแล้ว เกินไปจริงๆ มีปัญหาคุยกับนักป๊อกผมน่ะไม่เท่าไหร่หรอกผมน่าใจไม่ถึงแต่นักป๊อกกับน้าหมูพักใหม่นี่เอาจริงนะเว้ย ทำไปเล่นไป <laughs> โทรไปหาเลย นะน้าป๊อกก็รออยู่น้าหมูก็รออยู่ เออ <laughs> เออมีปัญหาอะไรน้าป๊อกถ้ามีปัญหาอะไรคุยกับหัวหน้าวุฒิเลย <laughs> เอาเดียว นะครับ นักรบมันต้องไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อยนิดแค่เล็บสะเก็ดอาจจะติดบาดทะยักได้ขอบคุณและสวัสดีครับ